สบายดีพี่น้อง สบายดีพี่น้องหมดสุขุสุขคนเด้อ เศร้านี่กะกะสวยเติบเลยพี่น้องเอ้ย เจเจซีกอบักพร้าวไว้ เอาไว้ให้นำข้าวปุ้นเนาะมือบุญ
ฉันต้องกลายเป็นหมา ลูกฉันไม่มีพ่อ
สิขึ้นหรือสิต้อย
ขอโทษกันง่ายๆหรือ
สิกอได้อยู่บ่พี่น้องเอ้ย
โคเพราะว่าฉัน โทษที่ความผิดของเธอ ฉันจะเอาคืนให้ฉัน
พร้าวก็บ่ได้หลายหมากดอกมีประมาณห้าหมากนั่นแหละห้าหกหมาก
อ๋อ
พอหลอดติเนาะ
มันจะพังได้เหรอเนี่ยมันไม่มีนั่นน่ะ สวัสดีค่ะพี่น้องค่ะ แต่งตัวสวยนั่นยังไม่ได้ไปไซดอกค่ะมาปีนบักพร้าว
ปีนต้นพร้าวแล้วเป็นลิงอีกจักมือ
แต่งตัวในชุดลิงมาปีนบักพร้าวเหรอวะ อ่ามาต่อยบักพร้าวไว้อัน
คันปีนสิปีนได้อยู่บ่นี่นะ
ลงเฮ็ดน้ำขับปุ้นมือบุญพาดนี่แหละพี่อ้า
นั่นสิบุ้มลงอันโถส้วมเลยนั่นแหละ
โอ้ยจังหวะนี้คือเป็นแต่มีแห้งค่ะพี่น้องค่ะ มันขี้อะไรอ่ะขี้ไก่บอกอย่าบอกนะมันขึ้นไปนอนอยู่พกพร้าว
ว้าวคือสิบินได้
เอานี่ได้ถูก
ขี่นก ขี่นกนะคืออยู่
ขี้นกเงี้ยงถูกก็เป็นนั่นนี่ โอ้ย
เบิ่งกูสิต่อยออกผ้าพี่น้องเอ้ย
เวลานี้กำลังมีแห้งนะคะอย่ามา <laughs> ได้เลยยี่เส้นที่บ่เลิกมันบอกคะ
ไม่สาวกะหุอยู่อะ
โอ้ยมันบ่มีแนวอันน่ะเฮ้ยเนาะ
เจ้าน่ะสิได้ขึ้น
ไม่กี่เกี่ยวกับบ่มีบ่
ขึ้นทางหลังคา
เนี่ยสิปากทางสัน
เกี่ยวกับ เขาบอกเขาเบิ่งในสวนนี่แหละ
อือ อือ
มาสู่ขวัญมันสู่ขวัญมัน
อือ ลงมาลง
บ่ได้ดอกเฮ็ดอันนั้นนะ
โอ้ย ขึ้นแต่ไม่ขึ้นได้จำ
เด้ขึ้นทางลักหัว
โอ้ย
เดี๋ยวขึ้นทางลักหัวทางนี้แล้วก็เด้เหยียบสังกะสีขึ้นเออ
ขึ้นทางสังกะสีนะ หาเรื่องให้เขาเจ็บโตอีกแล้ว ขึ้นนี่ไม่ได้บ่
ต้นมะพร้าวก็มันก็ต่ำอยู่ในต้นสูง
โอ้ยอยู่บ่อยู่ก็สิให้ว่าฉันปีนฉันปีนอีกแหละ เอานี่
อ่ะเป็นลิงอีกจักเทือหนึ่งค่ะ
พี่น้องคะ ปีนี้ปปีนี้ครั้งที่สองแล้วค่ะบุญบานเจสีนะคะ เราเด้อค่ะมากินกระปุ้นข้าวปาดวันที่สิบเจ็ดค่ะ
บุญผาป่าจ้ะพี่น้องเดี๋ยวจะแห่ผาป่าให้เบิ่ง
บุญผ้าป่านะคะผู้ใด อยากร่วมทำบุญนำกัน ทำบุญนำได้ด้วยค่ะพี่น้องค่ะ ทีแรกว่าสิบ่ขึ้นแล้วนะ ว่าจะไม่ขึ้นแล้วนะ ไหนล่ะ
แต่ต้นสูงยังปีนได้เนาะอันนี้ต้นต่ำๆนึง
ไม่ใช่ล่ะมองมันน่ะ
อันแล้วนี่ยับขึ้นมาวันนี้บอนมีไม้นี่
บ่เห็นนี่เนาะนี่
ถอยเออนั่นล่ะข้างนั้นแล้ววงเจ้าคมนะ
โอ้ยเอออุตส่าห์แต่งตัวงามๆแบบให้เจ้าปีนอีกแหละ
เป็นลิงอีกสักมือพี่น้อง ฮันเดยื้อเอากระเทิงบัดนี้ เธอกระซุกไม้ลงมาก่อนติ
ฉันต้องกลายเป็นไม้ ลูกฉันไม่มีพ่อเธอแค่จะมาขอโทษกัน
เห็นเนาะ
ง่ายๆหรือเพลงนี้กำลังฮิตค่ะแต่ลองมาทันใดนะคะ
บิดบิดโลดนะยื้อสั้นละบิดบิดบ่ถึงดอกเนาะ
โอ้ยเจ้ากระเบื้องค้าก่อนนะคะ
<laughs> บ่ถึงดอกก็บ่ขึ้นนะบัดนี้ ระวังเด้อค่ะ รับดีๆเด้อค่ะ
เอา มันยังไม่ได้นะหล่อน
ต้นมะพร้าวก็เหลือต้นเดียวเขารอต้นหนึ่งกับบักแล้วมันไก่เฮือน
มันบ่มีไม้กอบอกคะ กอซ้ำใดซ้ำหนึ่งนี่ก็บ่มีบอกคะ
ไม่มี
หามาเบิ่งดู
เอาเลยค่ะ
เกาะลงมา
เอาดู
กูสิบโลนใส่หัวตัวเองบ่
ระวังเด้อ
กูสิโต๊ะใส่หัวตัวเองนี่แหละ
คือบ่ขึ้นเลยคือไปนั่งในงามแล้วก็หยันหยันลงมาโลด ข่อยย่านมันถือเจ้านั่นแหละหลายกลัว
ไม่กอกับบ่มีเอาเด้อเอาเด้อ
ทางขวัญมันนานสิไปสุหมากพะนั่นบ่
โอ้ยสูงกว่านี้กูก็เคยขึ้นมาแล้วนะ เฮ้ยเนาะ
<laughs> บ่มมขึ้นแล้ว
วุ่นวายจะหายาก
จับดีๆเด้อ เกาะดีๆเด้อโอ้ยโอ้ยเกาะดีๆแน่กามันน่ะ
โอ้ย
เชียวน้ำเด้อเนาะ
ยากตายแท้ นี่
เจีย
นี่กูก็ออกก็หี อือ
<laughs> เนาะ โอ้ย เข่าตาผู้อยู่ทั้งตาราง
สอฉันแท้ อีฉันออกยังไงมา
<laughs> ลิงขึ้นต้นดอกเปล่า
น้องเอ้ย ว่าจะไม่ขึ้นแล้วนะ ว่าช่วงนี้จะไม่ทำอะไรผาดโผน มันก็ไม่ม้มอีกแล้ว
ขั้นต้นสูงก็บ่กล้าขึ้นแล้วนี่ต้นมันต่ำนี่ เหี่ยวเข้าตา
ไม่สายรถนะแม่
หมากมันเบาอยู่มันเบามันหาวเลย มันกลับเรื่อง โอ้ยจะมาถืออันน้ำมันลีนคักแท้
โอ้ย ตั้งทางใจ
หลอดไปจังอันนั้นนะ
พี่น้องแห้งก็ว่าจะไปหาขึ้นต้นหมอกต้นไม้เด้อ อันนี้ความผิดยายนีนะคะ ยายนีบังคับ
คันสู้ก็เฮ้ยเนาะสู้ก็บ่ลงเฮ้ย
อือ
เอาลงมันเมดนะสู้มันแก่นะ
ใช่ละ โอ้ย คือว่าบ่ได้เกิดปีวอกนะ
อีเมื่อยหนึ่ง ผู้เกิดปีบอกนะคือผู้ถือกล้องนี่แหละ
ฉันเกิดปีขาดนะทำไมฉันให้ฉันต้องไปปีน
สิปุมลงโถส้วมแล้วพอแห้งรถ
มันสิเทิงอยู่ป่ะตอนนี้
เจ้าก็มานั่งทางนี้
ข้าวนี่กาเป็นบ่ได้ก็บ่ได้คอยจับพี่น้องเอ้ย สายหลับบ่เทิงฉัน
มันแท้แล้วก็อยู่ใกล้น้ำอยู่เนาะ
ใกล้ก็เฮ็ดให้มันบ่จับ
ยังอีหมากหาวางหนึ่งด้วยทางนี้ เดี๋ยวขวมานั่งทางนี้เอา
โอ้ย แถวซะแล้วนะ
เย่ ยังอีกมาก
อะไรละหมากอะ
เจ้าก็ขวมมาวางนี่จะจับงาเทิงแน่
โอ้ยแต่งหน้างามๆมาคืนบักข้าวนี่อาจจะแมนมันเข้ากันคัก
จับงาเทิงน้ำแน่
เออ ว้า ฉันเมื่อยคอ ว้า ใต้หลอนใต้เปื่อย ตายเป็นลิงหูขี้ดัง ตายเป็นลิงข้างเข่าที่น้ำเดาพ่อพญาพี่น้องเอ้ย มือขวาแขวนงาไม้มือซ้ายเช็ดน้ำตา
แขนขาเหลินเลยมันโอ้ย
เออ โอ้
เรียบร้อยค่ะจบค่ะ
ลมระดับบาท
มันสิลงเลยจ้ะ ให้ปึกตะแลดลงหมดแล้ว
โอ้
งามแล้วนั่นเด้อมันเนี่ยน่ะ
อือ อือ โอ้ย
ลงมาแล้วพี่น้องลิงลงมาแล้ว แต่ต้นสูงยังปีนได้เนาะ
ฉันมาสิเศร้าปีนต้นไม้แล้ว ในที่สุดฉันก็ได้ปีน
เคลียร์ลงเลยในงานนี่มัน
โอ้ย เมื่อยได้พี่น้องเอ้ย
นั่นนะถ้าผมไปจุด
ต้นบักพร้าวเนี่ยตำกับสมตำค่ะ ไปปีนตอนต้นสูงๆตอนนั้นก็เป็นตายค่ะกกข้าว
อ้าวลงมา
โอ้ยบ่เป็นแขนสั่นเลยบ่เลย เมื่อยเด้
อืม
เกิดเป็นกระเทยนี่ก็จะแม่นมันยากเนาะค่ะ ที่แรกว่าเปิดเป็นผู้หญิงก็ลำบากเจ็บบ่หลอกบ่ลูก เกิดเป็นกระเทยก็
อยากไปคู่อันคู่แนวนั่นแหละ
โอ้ยเจ็บไข้ค่ะปีนต้นพร้าวจังซี่แหละ
ลงมาค่ะ
เขาก็ยังไม่ทันได้กินนะคะดูสิกินข้าวกับยัง
มีแต่ของแห้ง
ใช่ล่ะ ลงอะไรไป
ปิ้งซีนแห้ง
โอ้ย โอ้ย ยานะ
มีอย่างที่ซีสิเฮ็ดบ่ได้
ใช่ล่ะ อืมที่ได้ก็เกือบตายนั่นแหละ พี่น้องคะ
เอามาเช็ดเด้อ
ปีนมันก็บ่คือแต่อายุเฮายังน้อยล่ะค่ะ
หมากนี่น้ำเปื้อนแห้งเลยนี่
บ่สิพ่ออยู่บ่นี่นะ
เอาเสียงเอาให้กับสามหมาก
บ่
อืมพอ
โอ้ยตกก็ตกใส่น้ำมันลีน
คันซื้อก็ซื้อ ซื้อกะทิบางใหญ่หนึ่งมาใส่หม้อ เอามาล้างเอา
บนงวดนี้เจสีเสียน เป็นฟังทำ
คุณเป็นสร้างเองนะพี่น้อง
จังหมาก
เยอะอยู่นะ
อันนี้มัน
มืออันนั้นจังพาไว้มันชี้ไกลๆนะก่อน
อันนี้มันกับมีอยู่ปะ
ก้อนมึงเขาไม่มีน้ำนะ
บ่มีนะ
ก้อนมึงมันกูหมากเนี่ยดู
เอาไปผ้าเบิ่งไปนะ
เออพาเบิ่งสองหมากหลอดนะ
อันนี้มีอยู่ อันนี้นะมี ตัวนี้คือน้ำบอคอน
เทื่อมันบ่คอนมันก็อันนั้นเลยนั่นน่ะหมากหนึ่งเด้ผู้
เอาหลายๆหมากกันเนาะ
อู้ได้หลายหมากอยู่เนาะ
มันหลอดบ่คะ
หกหมากแต่ที่หมากเบ่งเนี่ยนะ คอนมันดู
เอา อย่าบอกนะหลอด ทุย
ตัวใดมันบ่คอนน้ำแดนพาเบิ่งบ่
เออจะพาเพิ่ง
ตัวใดมันติดน้ำมันลีน ตัวนั้นติดน้ำมันลีน
เอา
ตายยางก่อนค่ะ
มาล่อเข้ามาล่อเข้ามา มา เลี้ยงเข้ามานะคะเลี้ยงเข้ามา
โอ้ย สี่แหละลานกันนี้เมื่อปลามาเลยพี่น้องเอ้ย ซองไอ้น้องอยู่ในเฮือน <laughs> มืออื่นผู้แหละจีนมา พดสงถาดพ่อถาดแม่ก็สิได้มาโฮมกันอีกมืออื่น
มืออื่นบอกวันที่สิบสาม
เออมืออื่นบอกกันเด้
ลงมาพร้อมกันเมื่อบอก
นะคะแต่ปักซองแล้วจะก็ได้แล้วทุกอื่นสิมาเมดอยู่
เดี๋ยวมาผ่าด้วยกัน
เห็นบ่ผ่า
ผ่าที่ไม่ใช่
เอาไปเบิ่งทั้งซานดู โอ้ยไปเบิ่งทั้งซานมันผ่าใหญ่ โอ้ยฮ้อน อันนี้ก็เอื้อยเอาให้ซ้ำหมาก แล้วเพิ่นเอาไปสิได้ เออเอามีดตัวนั้นเลย มันซ้ำสิมันได้นี่นะ
ใช้หมาไป มันบอกคอน
วอดค้อนเบิ่ง
บอกคอน โอ๊ย อีกฉันแล้ว
ขอให้เอาไปล้างแน่มันติดน้ำมันลีน ตายรถมีดสิบ้านบ่
โอ้ยพันมะพร้าวคิดว่า ไม่ได้อาบน้ำไหมบอกคะขนาดนี้เลย
เราสัตว์ออกมาใส่ หาวมันเนาะ ตั้งเถื่อกับบริคอนเด้อ
บุญ บุญนี่แล้วเรากันยังอีบุญเดือนหกนะพี่น้องเอ้ย
สูตรลักบ้าน
บุญนะคะบ่ได้พ่อแต่ซ้ำนี่นะคะ
เดือนหก
บ้านค้นบุญค่ะ
ปีหนึ่งนะสามเทื่อ
ปกติปีหนึ่งสี่เทื่อลังเทื่อก็ได้ แต่ว่าปีนี้บ่มีส้มโพด
ปีละสามเทื่อ บริสมเลยบ้านเฮาอันหัวแจกแล้วเราบริสมเลย
โอ้ย นะคะ
ใครแต่คือว่ามีลมอยู่ในนอมันเนี่ยลมมันฮ้อน
ไม่ใส่หนอ
เธอพันออกเบิ่งมืดโลด
โอ้ย
พันหัวมันนั่น สีเขียว
โอ้ย เป็นเงินสดเท่านั้น ผู้หญิงหน้าด้าน ขึ้นศาลไม่ต้องร้องไห้ ฉันแค่คนถูกหลอกให้รัก จะเอาเงินมากมายมาจากไหน
มันมีหน่วยมันอยู่บ่ทางไหน
ฉันก็เตือนเธอ
หลอกซะบ่จ๊ะ
มัน
บ่ทรงสิมีหอนยุงดอก
ตาสว่าง โอ้ย
ต้นนี้มันผัดไก่เฮือนเนาะคันซั่นน่ะดกอยู่เรื่องผ่าต้นนี้นี่
นี่สิได้คะ
ต้นนี้ทั้งหัวเห็นเด้ตะกี้นะ โอ้ยบ่ทรงเลย คอยว่าเจ้ากับพันเมืองโลดในหัวมันนะสิพาพาโลดในหัวมันนะ
เอาก็ก็ก็
นี่แบบเอาไปจูด
เลอ ท่านบทถึงขัง ปกติหลอกขังเลย โอ้ย
พันจุบบังโลดนี่นะพันพางดูมันดำๆ
นี่
เออว่ามันสิมีใจมันอยู่บ่ มีไหม
มีไหม
เน่า
มีอยู่ด้วยนะ
นี่บ่
อืม
เออเอาไว้
ไม่บอก โอ้ย
เอา
พี่น้องเอ้ยมือหมอยซอยเหม็นข้าวนำซ้ำปลากันยังไม่ทันได้สิแตกค่ะ
ไป
ไม่รู้ได้อะไรกิน
บ่พาก็ได้เอาไว้มือพามือไม้ใกล้ๆแล้วก็
น้องจันพา
อืม
เป็นว่าคลิปนี้กะ <laughs> ได้เวียก แต่งตัวสวยมาเติมมาเปลี่ยนมะพร้าวนี่แหละค่ะอุตส่าห์ว่าซีแมนแบบโกโก้
สิได้อาบน้ำไหมอีกแล้ว
จะได้อาบน้ำไหมนะคะ จะแต่งหน้าไปเด็กกัน เกือบชั่วโมงนะคะ
สิบกว่าหมากแม่นบ่
เป็นวันที่ตามคลิปหน้าจ้าพี่น้องค่ะคลิปนี้เป็นความบรรยากาศวัดซัมนี่ค่ะอย่าลืมเข้ามาเป็นกำลังใจให้เจซีด้วยนะคะเป็นลิงอีกแล้วค่ะวันนี้ สวัสดีค่ะ
สบายดีพี่น้อง